สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเรามารีวิว primer ของ Mille กันค่ะ ตัวนี้เนี่ยพี่ภัคลองใช้ไปแล้ว1ซองนะแล้วพี่ภัครู้สึกว่าเอ้ยมันดีอ่ะพี่ภัคต้องเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะเขาคือ Mille Snail Bright Primer SPF 15 PA บวกตัวนี้เนี่ยเขามีค่ากันแดดมาให้ด้วยแต่ว่าค่ากันแดดน้อยมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะลง primer ตัวนี้ลงกันแดดก่อนนะคะ และกันแดดที่พี่ภัคแนะนำนะคะพี่ภัคแนะนำให้ทาที่เป็นแบบไม่มีแบบ BB ผสมเลยเป็นกันแดดแบบเนื้ออย่างนี้อ่ะพี่ภัคจะให้ดูเป็นเนื้อกันแดด ขาวๆใสๆเนื้อกันแดดที่ไม่มีสีอะค่ะนะ อย่างนี้ได้เลย พี่ภัคก็ลงกันแดดไปทั่วหน้าแล้วนะคะ เจ้า Mille ตัวนี้เนี่ยเขาก็เคลมมาว่าช่วยอำพรางผิวและปกปิดรูขุมขนช่วยให้เมคอัพติดทนนานนะคะโดยส่วนตัวแล้วพี่ภัคเนี่ยเอามาใช้หลังที่เราลงกันแดดแล้วก็พี่ภัคจะใช้อย่างนี้นะ นี่เนื้อ primer เขาจะเป็นสีเป็นเนื้ออย่างครีมอย่างนี้นะคะ แล้วออกสีชมพูชมพูนิดนึงนะ พี่ภัคเนี่ยชอบที่จะเอามาใช้กับ BB ที่มีความปกปิดไม่ได้เยอะมาก BB เนื้อบางๆอะไรก็ได้นะ พี่ภัคจะผสมมาแค่นี้แล้วพี่ภัคก็จะ วนเขารวมด้วยกันตอนแรกอะคิดว่าวิธีเนี้ยไม่น่าจะ work หรอกเพราะว่า primer ควรอยู่ขั้นตอนแรกเราค่อยลง BB หรือรองพื้นตามลงไปนะคะแต่เจ้าตัวนี้นะทำได้ก็คือพี่ภัคเอามาผสมกันเลย ด้วยความที่ชอบความแบบรวบรัดตัดตอนนะคะ ไม่ชอบทำอะไรหลาย step นะฮะเราก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ทาลงไปได้เลย เบื่อความแบบโอ้โหต้องทำอะไรหลายขั้นตอนนะคะ ชอบความเร็วๆแล้วตัวนี้ก็สามารถที่จะแบบ เนี่ยพี่ภัคทาอย่างนี้เลยนะทั่วหน้า เห็นหน้าตอนแรกหน้าสดๆแล้วนะคะ ที่มันมันๆนี่พี่ภัคคือทาลงกันแดดไปนะคะ เวลาที่เราจะลงพวกผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าแต่งหน้าเนี่ย พอเราลงกันแดดเสร็จแล้วพี่ภัคอยากให้พักไว้สักหน่อยนะสัก1นาที2นาที3นาทีนะ เพื่อให้แบบว่าผลิตภัณฑ์เขาเซ็ตเข้ากับผิวก่อนแล้วค่อยลงตัวอื่นๆตามลงไปนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ปึ๊บ เท่านี้เองนะ เสร็จแล้วจะเห็นว่า หน้าสว่างขึ้นด้วยความที่เจ้าตัว primer ตัวนี้นะคะ แล้วก็ BB ที่ให้ความปกปิดไม่ได้เยอะมากนะพี่ภัคแนะนำว่าเอาที่แบบปกปิดน้อยๆไงคะแล้วผสมกันไม่ต้องเยอะนะคะ สัดส่วนก็คือให้เจ้าตัว primer เยอะกว่านิดนึงนะแล้วก็เกลี่ยลงไปบนหน้าเลย หลังจากนั้นเนี่ยก็จะ ลงคอนซีลเลอร์ใต้ตาแต่งหน้าเซตแป้งได้ตามปกติเลยและตัวนี้นะคะ ระหว่างวันที่พี่ภัคได้ลองใช้เขาหมดไป1ซองแล้วเนี่ยบอกเลยว่าหน้าก็ไม่มันแล้วก็ไม่ได้หมองคล้ำระหว่างวัน เราแต่งหน้าเซตหน้าไปยังไงเนี่ยหน้าก็ยังดูแบบสดใสระหว่างวันอย่างนั้นเลยนะเหมือนเขาช่วยล็อกเมคอัพให้เราด้วยคือดีไปลองนะ
What you